อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาออกกองนะครับตอนนี้ทีมงานเนี่ยกำลังจัดเตรียมของอุปกรณ์ พร้อมถ่ายทำนะครับผม แต่ตอนนี้ ประเด็นเลยคือพิธีกรคู่ผมเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาทีรอนานเลทครึ่งชั่วโมงนะครับ
อ้าวโอ้สวัสดีครับพี่ผมมาแล้ว
ครับ เฮ้ย มาทันใจวัยรุ่นแต่ช้ามาก
เออ ช้าอะไรผมมาทีหลัง
แต่ เดี๋ยวก่อนครับเอาถุงมาทำไมครับเนี่ย
หืม ไปโรงเกลือก็ต้องไปเหมาเสื้อดิเนี่ยถุงใส่เสื้อ
ฮะเดี๋ยวก่อนใครบอกคุณว่าจะไปโรงเกลือครับวันนี้
ก็ไปสระแก้วมันก็ต้องไปโรงเกลือสิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่จำเป็นคุณตกข่าวมากเลยเนี่ยวันนี้เขาจะพาไปสถานที่อันซีนจังหวัดสระแก้วนะครับผม
เอ้าไม่ใช่โรงเกลือเหรอ
ใช่ไม่ใช่
เอาอยากรู้แล้วที่ไหนที่ไหนอยากรู้อยากรู้เอออยากรู้
อยากรู้ล่ะอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูเลยครับผม
เอาละครับและเราก็อยู่ใน Let's go to
Let's go to เที่ยวทั่วไทย
ฉบับสบายกระเป๋า
งบเบาๆครับผม
ก็เที่ยวได้ครับผมกับผมทิวดานุวัฒน์นะครับ
กับผมนัทนภพขอสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ โอ้โหพี่เราอยู่กันที่ไหนเนี่ยโคตรสวยยังกะอยู่ต่างประเทศเลยพี่
ถูกต้องครับตอนนี้เราอยู่ที่ยูทาห์ครับ
เอ้าอยู่ท่าร้านในอเมริกาเหรอ
ปายูทาห์พระจันทร์อยากไปกินอะไรที่วังรังอยู่พอดีเลย
โอ้โหตลกอีกแล้วไม่ไม่เอาจริงเอาดีๆเลย
อืม
เรานั่งรถมาสี่โมงเนี่ยเอาดีเราอยู่ไหน
อ่าเอาจริงๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ลาลูครับจังหวัดสระแก้วครับแล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ถึงแล้วครับผม
ลาลูแล้วเหรอโอ้โหโคตรสวยเลย
ใช่ดูบรรยากาศดิ สวยสิ
เอ้าลุงไกด์ไปยืนทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ย
ไปสัมภาษณ์
รออะไรก็สัมภาษณ์เขาดิ
ไปไปไปครับไปครับไปครับ เอ้า
เอาลุง
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ลุงครับ
ครับเป็นทางการครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ผม
ลุง
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เอาละครับนี่เรามาเจอคุณลุงไกด์พาเที่ยวของเรานะครับเดี๋ยวลุงช่วยแนะนำตัวกับกล้องหน่อยนะครับผม
อ๋อ ผมชื่อคุณลุงอาคมครับ เป็นไกด์นำเที่ยวอยู่ที่ละลุนี้ตั้งแต่ปี
อืมครับผม
สี่หกแล้วล่ะครับ
โอ้ยนานมากเลย
ก็คืออยู่ตรงนี้มานานแล้วครับ ก็คือเป็นรุ่นบุกเบิกอะครับ
โอ
อ๋อ้
ย
ผมมีคำถามครับวันนี้ผมอยากรู้ว่าทำไมที่เนี่ยถึงเรียกว่าลาลุครับผม
โอ้ละลุเป็นภาษาท้องถิ่นนี่เป็นภาษาเขมรนะ
อืมฮึ
เริ่มต้นเขมรเข้ามาอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนหรอกก่อนลุงจะเข้ามาอยู่เนาะ
โอ้
อ่าคำว่าลุก็เป็นภาษาเขา ละรุแปลว่าทะรุเป็นภาษาเขมรนะ
อืม อ๋อ
ทีนี้เราก็จะเรียกซ้ำที่จังหวัดแพร่ที่แพร่เมืองผีมันจะซ้ำเขาอยู่ก็เลยทำเป็นภาษาท้องถิ่นคำว่าละลุก็เกิดจากภาษาเขมร
น่านะ
อย่างธรณีที่มาสำรวจหรือมาวิจัยตัวนี้เกิดมาสองหมื่นกว่าปีแล้วลูก
สองหมื่นกว่าปี
ใช่เขาบอกว่าภูมิประเทศบ้านเรามีภูเขาล้อมรอบเห็นไหม
โอ้โห
ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เป็นแอ่งกระทะที่ต่ำ
อ
ก็เป็นืจุดรวบรวมซากพืชที่เกิดการทับถมแล้วก็เกิดการเน่าเปื่อยหรือเกิดการยุบตัว
ม อืม อ๋อ
หรือเกิดการกัดกร่อนของน้ำและลมเนี่ยครับช่วงฤดูฝนปุ๊บลักษณะต่างๆก็จะเปลี่ยนให้รูปร่างให้เราเห็นใช่ไหมตรงไหนมันเป็นซากพืชที่มันสะสมไปมากตัวนี้จะเกิดยุบลงไปก่อนหรือพังทลายไปก่อน
คือที่เห็นเห็นนี่ก็คือแบบว่าพอดินมัน แบบสไลด์ลงมาอะไรเงี้ยลุง
ใช่ใช่
เรามาละลูทั้งทีเนี่ยเราต้องเก็บประสบการณ์หรือบรรยากาศไว้นะครับเรามาถ่ายรูปนะครับ
เออใช่ใช่
ถ่ายกล้องฟิล์มกันนะครับผม
ใช่
แต่เดี๋ยวนะคุณเอากล้องฟิล์มมาด้วยเหรอ
อ้าวเอามาสิครับคนเท่ๆคูลๆเขาพกกล้องอยู่แล้ว
โอ้ลุงเห็นคนขี้โม้เห็นคนขี้โม้ไหม
ไม่ไม่เขาหล่อนะระวังลื่นล่ะ
อ้าว อ้าว
หลายคนแล้วนะที่หล่อๆอย่างเธอเนี่ยมาแล้วลื่น
ไม่หล่อลื่นนะครับผม
หล่อลื่นมาแล้วลุง
ถ้าหล่อลื่น
ผมก็ลื่นมาแล้วลุงน่ะลื่นล้มเลยอ่ะล้มเลยเปียกหมดแล้วนะ
โอ้นั่นแหละระวังระวังเขาหล่อต้องระวังนิดหนึ่งอะหล่อลื่น
โอเคครับผมนอกจากละลูเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยแล้วนะครับพี่มีอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่คือสุดยอดของที่นี่เลยนะครับ
มันคืออะไร
รถคุณแท็กครับผมนี่เลยคันนี้นะครับรถคุณแท็กนะครับ
เขาเรียกคุณแจ็คด้วยครับ
อ้าวก็ถ้าเรียกอีแท็กนะครับมันจะหยาบครับผมคือผมมีคำถามครับพี่
ครับผม
คือผมอยากรู้เนี่ยผมสามารถพบเห็นรถคุณแท็กหรืออีแท็กเนี่ยในเมืองได้ปะ
แล้วน้องทิวเคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยครับ
พี่ก็ไม่เคยก็ไม่มีไงแต่ไม่รู้ครับแต่ที่นี่ครับเราอยู่ลาลุการให้เราเดินทางไปที่นี่เราต้องใช้รถอีแท็กเท่านั้นครับซึ่งมีราคาเพียงสองร้อยบาทเพื่อเช่านะครับผมนั่งไม่เกินหกคนนะครับ
อืม อืม คุ้มสุดๆเลยนะพี่สองร้อยหกคนเนี่ย
ใช่ประสบการณ์ให้ดีด้วยนะ
ใช่ครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยที่คิดว่าต้องใช้รถอีแท็กนะครับเพราะว่า ทางเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายและคดเคี้ยวเลยนะครับ
ซับซ้อนมากด้วยแหละ
ถูกต้องเลยครับรถยนต์เขาเลยไม่อยากให้เอาเข้ามานะครับมันอันตรายและในวันนี้ครับเรามีลุงไกด์พาเรามาเที่ยวด้วยเนาะ
ใช่ครับอันนี้ได้เลยครับ
มันก็เลยอุ่นใจสุดๆไปเลยนะครับ
ใช่เลย
และอีกอย่างหนึ่งพี่ที่อยากจะบอกคือนอกจากเรานั่งรถอีแท็กมาเนี่ยเรายังได้บุญแน่นอนวันเนี่ย
จริงเหรอ
เพราะเงินที่เราจ่ายไปอ่ะมันคืนหมู่บ้านครับพี่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลย
สุดยอดนะท่านผู้ชม
อืมจริงๆสุดยอดเลย
อุ่นด้วยอะ
อืมแต่ตอนเนี้ยผมอยากสอนพี่แล้วดิ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
แต่ว่าคุณลุงอยู่ไหนอะ
นั่นแหละ
ลุงครับลุงสตาร์ทรถให้หน่อยครับพร้อมแล้วเนี่ย
ผมอยากสอนพี่แล้วดิ
ผมอยากสอนพี่แล้วดิ
เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โฮมสเตย์แล้วนะครับผม
ใช่แล้วครับผม
และโฮมสเตย์นี้เป็นของ
คุณลุงไกนั่นเอง
อ่าลุง
เรียกคุณซะแล้วหนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มนะ
<laughs> ลุงไกด์นะครับที่พาเราไปเที่ยวที่ละลุตอน
ใช่แล้วครับ
นี้มานะครับผมและวันนี้พิเศษสุดๆเราไม่ได้มาอยู่ฟรีๆนะครับผม
โอ้
เราจะไปช่วยลุงเขาทำอาหารกันครับ
เอาดีๆโคตร exclusive เลยเนี่ย
เอาจริงครับเราไปช่วยเขาทำผมบอกเลยทั้งกองอ่ะได้กินฝีมือเราแน่นอน
ผมบอกเลยนะว่าท้องไส้เนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยคือเสียพัง
หมายถึงว่าเรียบร้อยนั่นคือ อร่อยครับไปราบรื่นดีอะไรอย่างนี้
โอเค โอเคครับโอเคเรียบร้อย
ถนัดพวกผมอยู่แล้ว
ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยครับผมไปกันครับ
ไปดูกันครับ
เอาละนะครับทุกคน คือตอนเนี้ยเราจะบอกตรงว่าละลูดอ่ะมันไม่ได้พิเศษแค่ตอนกลางวันนะครับ
อืม
กลางคืนอ่ะมันก็ยังสวยจริงๆ
ใช่แล้วครับ
คือวันนี้ผมจะพาพี่ไปล่าช้างกันครับ
ใช่ ฮะ อย่าบอกจะพาพี่ไปฆ่าช้างอะ
ไม่ใช่ครับ ผมพาพี่ไปดูทางช้างเผือก
อ๋อ
เออ
น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจครับ แต่ผมขอบอกพี่ก่อนนะ คือช่วงเนี้ยมันธันวาแล้ว
เออ
อาจจะไม่ได้เห็นช้างเผือกแบบเป็นเส้นอะไรอย่างนี้เลยแต่ยังมีดาวแล้วก็ท้องฟ้า
อ๋อ
ผมมั่นใจว่าสวยแน่นอน
เฮ้ยแต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็ยังดีอยู่นะ ก็ยังไม่แย่นะ
เออผมผมมั่นใจว่าสวยแน่นอน
ครับ
อยากรู้ว่าดีเป็นยังไง
ก็ไปดูกันครับ
ไปดูครับผมไปครับ
ไปไปดีกว่าพี่ไปป่ะ
ไปแล้วดิ
ตาอย่าไปนะโม
ไปเลยพี่ ไปจัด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 
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเดือนธันวา มีโอกาสน้อยที่จะได้เห็นทางช้างเผือกในพื้นที่ของละลุ แต่ยังสามารถเห็นดาวได้ พวกเราจึงพยายามถ่ายภาพดาวในวันนั้น เนื่องจากวันที่เราไปเป็นวันที่ฟ้าไม่เปิด ทำให้รูปที่ได้มาไม่ได้เป็นตามที่คาดหวัง แต่เราก็มีภาพถ่ายทางช้างเผือกที่นักเดินทางคนอื่นถ่ายเอาไว้ให้ชมกันนะครับ ส่วนใครที่อยากมาล่าช้างและไม่อยากผิดหวังเหมือนกับพวกเรา ก็อย่าลืมเช็คปฏิทินทางช้างเผือกได้ตามที่ทีมงานโพสต์เอาไว้ก่อนออกเดินทางนะครับ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ ส่วนพรุ่งนี้จะพาไปที่ไหน ไปดูกันครับ
โหพี่พาผมมาที่ไหนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย
โอ้ยไม่เห็นกับตาเลยจะให้ดูอะไร วันนี้พี่จะพาเราไปดูสาวโรงเรียนสาวสวย
จริงเหรอ ดูสาว
มีผิวขาวผิวแทน
ผิวขาวโอ้
พี่รู้น้องชอบเรื่องของสาวเนี่ย
จริงนะอ่ะจริงเลยอยากเห็นแล้ว
จริงใช่นะ
อยากเห็นแล้วเอาไปดิไปไปไป
ไปดิแล้วรออะไรอ่ะไปดิ
โหพี่ไหนสาวผมอ่ะไม่เห็นมีเลยเจอน้องควายเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนไปสาวที่พี่บอกเอาไว้ก่อนแต่เนี้ยมีสาวที่ดีกว่า
อืม เออ จริงเนี่ยเฮ้ย
ใช่เดี๋ยวมันเจอกันเลย
ไป
พี่ครับ
ไหน ไหนครับ
อ่ามากันแล้วสวัสดีอย่างเป็นทางการคร
เอออ้าว สวัสดีครัับ
บ
เดี๋ยวคุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ค่ะได้ค่ะพี่ชื่อพี่อ้นค่ะนางสาวสุภพรเสลาค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนการสอนชีวิตค่ะ
พี่ช่วยเล่าประวัติคร่าวๆของที่นี่หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะสำหรับโรงเรียนการสอนกับชีวิตนะคะมีความหมายว่าการเรียนรู้กสิกรรมที่ใช้กระบือในการทำการเกษตรค่ะ
อืม
โดยเนื้อที่ทั้งหมดของโครงการเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบไร่ค่ะซึ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนานะคะดำเนินการจัดตั้งโครงการโรงเรียนการสอนกับชีวิตขึ้นเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองค่ะ ค่ะก็ในส่วนของกิจกรรมนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยที่น้องๆจะได้ทำนะคะ ก็จะมีเป็นเกี่ยวข้าวแล้วก็มีการไถนาหรือหรือว่าขี่ควายด้วยนะคะ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้เป็นหน้าที่ของพี่อ๋องนะคะ เป็นคนพาไปทำนะคะ
ครับ
แล้วก็หรือว่าเดินชมจุดต่างๆ
อ๋อ
วันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบไร่น่าจะเดินทัวร์หมดไหม
น่าจะน่าจะไม่รู้ไม่แน่ใจครับ
ผมว่าไม่นะ
ขอให้หมดแล้วครับ
ผมว่าไม่
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยว
ไหวไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ไหวอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอส่งต่อให้พี่อ๋องเลยค่ะ
โอเคครับผม
ครับผมยังไม่หาพี่
นี่ครับ
พี่ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพี่ลองนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับ พี่ชื่ออ่องนะครับ เป็นวิทยากรของที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆได้ไปทำกิจกรรม เดี๋ยวพี่จะพาไปเลยนะครับ
โอเคครับงั้นไปเลยกันดีกว่าพี่ไม่เสียเวลาพี่
โอเคครับโอเคครับผมไปเลยครับพี่ไป อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะครับ ไปดูกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะได้ทำกันในวันนี้นะครับ
ครับผมโอ้โห
อืม
เดี๋ยวกิจกรรมแรกนะครับ
ไป
น้องก็จะเห็นอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือบ้านดินนะ
บ้านดิน
ครับผมเนี่ย
ที่นี่นะ
ใหญ่อยู่เนี่ย
อันนี้คือเป็นบ้านดินสาธิตนะครับ
โอ
อ๋อบ้านดิน้สาธิต
เดี๋ยวเดี๋ยวฐานต่อไปน้องก็จะได้เจอนะครับ
อืม
คุณเผือก
คุณเผือก
ควายนั่นเอง
โอเค
อ่า หรือว่า
ควายเผือก
หรือว่ากระบือเป็นกระบือทรงเลี้ยงนะครับ ก็เลยว่าเรียกคุณนำหน้า
อืม
หรือว่าจะเรียกพี่เผือกก็ได้ครับ
พี่เผือกนะ
พี่เผือกครับพี่เผือกครับ
ใช่เรียกพี่เผือกดีกว่า
น่ารักกว่าเนาะ
พี่เผือกแล้วกัน
ใช่
เอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับวัน
พร้อมแล้วครับ
ครับผม
นี้เรามีพี่วิทยากรมาสอนเราเกี่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับผม ผมชื่อไก่นะครับ
ครับ
พี่ไก่เอง
การหลักการเกี่ยวข้าวก็ไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าก็อันตรายเหมือนกันคือ
อ่าฮะ
อืม
การเกี่ยวข้าวเราต้องเกี่ยว เอาเคียวตักครับ
ครับ
ผมแล้วก็จับระบิดเคียวแล้วก็ดึงครับผม
โอ้ จับบิดจับบิดจับบิดเลย
ครับผม
ไม่ยากเท่าไหร่นะ
หน้าอย่างนี้พี่
ถ้าถ้าเกี่ยวมาแล้วเราให้มันเท่ากันครับอ๋อ
อ๋อมาทั้งลากเลยเนี่ยอันเนี้ยถือว่าไม่ได้นะครับ
ครับผม พอประมาณครับผม
อืมนี่นี่เอง
อ๋อ
พี่ผมดูพี่เขาแข่งแล้วแข่งเปล่าแข่งเปล่าใครมากกว่าแข่งเปล่า
ก็มาดิก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วก็มาดิ
อ้าว
เออแข่งเปล่า
ลองดูครับผม
ก็มาดิครับ
แข่งเปล่า
น้องอยากท้าทายพี่พี่ก็จัดให้น้องได้ครับ
อ่า
ผมอยากรู้ของจริงทำไงพี่มาดูผมด้วย
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ไผ่เป็นไผ่อะ
เออเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่อยากจะพูดหรอก คนคนที่เขามีของไม่ค่อยพูดกันส่วนใหญ่อะ
ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ
กติกา ใครเกี่ยวข้าวได้เยอะที่สุดภายในเวลา หนึ่ง นาที เป็นผู้ชนะ
พร้อมยังไอ้หนุ่ม
พร้อมแล้วครับพี่ก็มาดิครับ
ก็ลุยเลยดิรออะไรจับเวลาครับ
เอาพี่ทีมงานจับเวลาเลยนะสามสองหนึ่งไป
นะครับ ในจากการที่ดูนะ ทีมงานว่าของทิวอะ
อ๋อ อะไรอ่ะ
ไม่ต้องเก็บข้าว
โอ้อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับอ่อนประสบการณ์ฝึกเยอะครับอีกนานกว่าจะเก่งเท่าผมอะ
โอ้เจ็บเลยอ่ะ โอ้ เสียงอะไรอ่ะ คนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองนะฮะ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
แล้วแต่ว่าน้องทิวไปไหนเนี่ย เอ้ยมันขี่ควายเหรอเฮ้ยมันขี่ควายครับท่านผู้ชม โอ้ยน้องน่ารักมากเลย เองไหม
เอาอีกอีกป้อนอีกป้อนอีก
เฮ้ยน้องน่ารักอย่า
ป้อนอีกป้อนอีก
เดี๋ยวน้องจะ ติดผมซะก่อนนะ
ไปไปเก่งเก่งเก่งเอาไปลุย
อีกเหรอเอาอีกก็ได้อ่ะ
ลุยลุย
พี่จะถอยนะครับ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้อง
ลุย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 
โอเคก็
คนแพ้ต้องดูแลตัวเองครับ เอานะครับผมก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ๆวิทยากรพี่อ๋องและพี่อ้นด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับมาคือต้องมาเจอที่นี่คือคาเฟ่ครับคาเฟ่ควายคะนองครับผม
ครับผม อ่าผมมาก โอ้โหใช่ครับที่นี่ครับแบบว่าเป็นคาเฟ่ที่ดีมากเหมาะกับไปนั่งชิลสุดๆนะครับผม
อืม ใช่ครับ ใช่ครับผมและใครที่อยากมาเหมือนเรามาสนุกมาขี่น้องมาทานกาแฟอร่อยๆเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่การติดต่อมาให้ตรงนี้เลยนะครับและก่อนที่เราจะไปที่อื่นครับพี่นัทผมมาเที่ยวเนี่ยเมื่อไหร่พี่อาผมไปกินของอร่อยเนี่ยหิวจะตายเนี่ยเช้าไม่กินอะไรเลย
ใช่ เฮ้ยพูดเหมือนไม่รู้ใจอ่ะ
จริงเออแล้วจะพาไปไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปแล้วเนี่ย
จะพาไปแล้วเหรอ
อยากไปยังอ่ะ
อยากไปแล้วหิว
ไปเปลี่ยนชุด
ไปครับ
ไป
ไปกันเลยครับเจอกันครับ
ไปพร้อมกันนี่แหละ
โอ้พี่อาหารเต็มโต๊ะเลยตอนนี้เราอยู่กันร้านอะไรครับ
อืมเยอะมากเลย นี่อยู่ร้านเฮียตามครับเป็นอาหารเวียดนามสไตล์ครับ
ร้านยายตาม โอ้อาหารเวียดนามเหรอครับ
ใช่
โอ้พี่แต่ถามอะไรหน่อยดิเราอยู่เนี่ยจากกัมพูชาเนี่ยพามากินอะไรอาหารเวียดนามเนี่ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวร้านนี้เขาเป็นร้านดังเขาเป็นร้านอาหารเวียดนามเจ้าแรกของอำเภออรัญประเทศเขาขายมานานถึงหกสิบปีแล้ว
อ๋อ หกสิบปีเลยเหรอครับอืมฮะหกสิบปีขายยังไงหกสิบปีขายไม่หมดเนี่ยครับหกสิบปีอ่ะ
ใช่ร้านที่เรียกว่าร้านเก่าเลยแหละ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เขาขายมานานหกสิบปีคือเขามีประสบการณ์เขาเป็นร้านเจ้าดังครับโอ้
อ๋อ โทษทีผมเข้าใจผิดเออ
คุณเนี่ยอะไรเนี่ยครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับผมเขาก็อยู่ทางนี้แล้วครับคุณป้าสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ วันนี้เขาจะมาบรรยายให้เราฟังครับว่าอะไรเป็นอะไร
เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยดีกว่าครับนี่ครับเมนูนี้เลยครับ
เริ่มที่แรกครับ ทีเด็ดเลยปะเนี่ยครับ
อันนี้แหนมเนืองค่ะ
แหนมเนืองนะฮะอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวเลยครับอันนี้ชื่อเมนูอะไรครับผม
แหนมเนือง
อ๋ออันนี้ขนมเบื้องค่ะหรือจะภาษาเวียดนามเขาเรียกบันแสบ
มันแซว
บ้านแสบ
ค่ะ
ต่อไปนี่เมนูนี้เลยครับผมโดนใจมาก
เมนูนี้ยำหัวปีค่ะ
ยำหัวปี
แหนมหัวปี
ค่ะ
อ๋อนะครับ
อันนี้ของเวียดนามก็ค่ะ
เวียดนามเลยครับ
ทานด้วยกันกับข้าวเกรียบ
และในวันนี้ก็ขอบคุณ
ก็ คุณนะครับเดี๋ยวป้าเขาจะทำหน้าที่ของเขาแล้วครับ
มากเลยนะครับ ครับ ทำอย่างนี้เป็นไงพวกเราขอทานกันก่อนนะครับผม ไปครับ
โอเค
ทานกันเลยครับ ตอนนี้นะเราก็ทานกันอิ่มแล้วนะครับผมแล้วยกให้พี่นัทเลยครับ
ครับผม ฮะอะไรเนี่ยคุณโยนให้ผมคนเดียวเลยนะแต่ตอนนี้ครับเราหมดหน้าที่แล้วเราต้องไปไหนกันต่อ
ครับ กลับกรุงเทพครับผม
ใช่แล้วครับ
แล้วไปเจอกันที่กรุงเทพนะครับ
ครับบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน เฮ้ยทิวกินอะไรเนี่ยไม่อิ่มอีกปะเนี่ย
อืม นี่ไงข้าวแตนนิสกร
อร่อยเหรอ
หอมอร่อยมาก
จริงเหรอ
ต้องชิม
ขอลองก่อนได้ไหม
เอาไปเลยครับ
อืม
เป็นไง
กรอบหวานมันสุดๆไปเลย
อืมโคตรอร่อย
เหมือนสดใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
ทิวพี่อยากถามหน่อย
ครับ
ความรู้สึก sharing หน่อยสำหรับการมาทัวร์ที่นี่
ครับเอาการมาละลุนะครับผมอันดับแรกนะครับต้องขอบคุณสำหรับคำถามเลยนะครับผมเพราะว่าการมารู้เนี่ยมันเป็น
เรารู้ใช่ถูกต้อง ครับผม
best part ของผมเลยนะครับแล้วก็ hard to forget จริงๆนะครับผมเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวบ้านที่นู่นนะครับ
ใช่ครับ
สภาพอากาศหนาวเย็นนะครับแล้วก็สถานที่สวยๆต่างๆมากๆมายเลยนะฮะแล้วก็ผมอยากรู้ครับค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างครับในละลุ
ใช่ อืมค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่แพงมากนะครับส่วนวันแรกที่เรารู้นะครับช่วงกลางวันเราเสียค่ารถอีแท็กสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่ช่วงกลางคืนเราเสียประมาณสักสามร้อยนะครับ
ครับผม
แล้ว step สุดท้ายก็คือการที่เราได้กินอาหารร่วมกับชาวบ้านนะครับทำอาหารร่วมกับป้ากับกับคุณลุงนะครับตกกันคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อเป็นการสนับสนุนกัน
อื ม
นะครับผม
นี่เองครับผมนะครับ
ถูกต้องครับ
และในวันที่สองนะครับโรงเรียนการสอนกับชีวิตนะครับหรือโรงเรียนน้องควายนั่นเองนะครับผม
กับชีวิต น้องน่ารักสุดๆเลยครับท่านผู้ชม
คือผมอยากจะบอกว่าค่าเข้าชมเนี่ยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดเลยและถ้าใครที่อยากจะให้เงินสนับสนุนนะครับเอ่อพี่ๆวิทยากรแล้วก็หรือผู้พาทำกิจกรรมนะครับก็สามารถให้ได้ตามสินน้ำใจแล้วแต่อยากให้เลยนะครับผม
ใช่ครับถูกต้อง
และนอกจากนี้ก็จะมีร้านอาหารยายตามนะครับผมที่
ขาดไม่ได้เลยนะร้านนี้
ใช่ครับร้านอาหารยายตามนะฮะ
อร่อยมากๆนะครับ
คือผมอยากบอกเลยนะครับว่าถ้าใครมาแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรเขามีให้เป็นเซตนะฮะ
โอ้ใช่
โดยเซตเล็กเนี่ยเริ่มต้นที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับเซตกลางสามร้อยสามสิบบาทครับและเซตใหญ่สี่ร้อยสามสิบบาทครับผม
ครับผม ใช่ครับราคาเบาๆนะครับไม่แพงเลยนะครับคุ้มค่าสุดๆนะฮะ
ใช่ครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของยายตามเลยนะ
มันคืออะไรครับ
บัวลอยเวียดนามยักษ์ครับ
โอ้โหสุดยอดใช่อร่อยมากครับกินไม่เหมือนใครมากๆมีความแปลกประหลาดแบบว่าที่เราไม่เคยไม่เคยกินมาก่อนแน่นอนเพราะว่ามันกินหายากมากๆครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นไงก็ต้องตามมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงที่ร้านยายตามนะครับผม
ใช่ น้ำเท่านั้นนะครับ
เอาครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราห้างหุ้นส่วนจำกัดกิจเจริญปิโตรเลียมนะครับบริษัทพุทธภูมิทราเวลทัวร์อิสราเอลหกหกเก้าแล้วก็บ้านไร่สายลมครับผม
บราบราโคเซตบริษัทจีระประภาแพ็คกิ้งเวิร์กส์ปื้มวัสดุก่อสร้างและสุดท้ายก็คือร้านอาหารยายตามนั่นเองนะครับ
ครับผมแล้วก็สปอนเซอร์หลักของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในวันนี้คือนวสยามสตีลนะครับนึกถึงเหล็กก่อสร้างนึกถึงนวสยามสตีลนะครับเหล็กก่อสร้างคุณภาพดีราคาจับต้องได้ต้องนวสยามสตีลนะครับ
ใช่แล้วครับผม เท่านั้นนะครับ
ก่อนเราจากกันไปพี่นัทครับช่วยฝากรายการหน่อยครับ
ครับผม Let's go to อี พี ที่หกต่อไปเราจะไปที่ไหนการกดฝากติดตาม โซเชียลมีเดียด้านล่างของเราด้วยครับ เดี๋ยวจะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับแล้วก็ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับผม
ใคร เพื่อรับชมก่อนใครนะครับ
และ อี พี หน้าใน
Let's go to
เที่ยวทั่วไทยฉบับสบายกระเป๋า
งบเบาๆ
ก็เที่ยวได้ผมกับผมทิวดานุวัฒน์นะครับ
กับผมนัทนภพสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครั
ครับ
บ
งั้นมึงก็ควรมาต้องกูไม่ใช่ต้อง เหมือนเล่นเกมหยอดตู้
เอาไปล้างแล้วก็เป็นรูปพลาพลารอยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เราใช้กล้องฟิล์มอันไหนถ่ายหรอ เอาแบบนี้ ทิวอะแม่งเล่นร้อยมากเลยตอนเนี้ยนัดแบบเล่นแค่แบบห้าสิบคูณสิบอะคือมันส่ง มึงดูยังก่อนใจ ถูกแล้วปัน
อันนี้เป็นส่งมาให้ดูหน่อยว่าจะ
หมูยักษ์
ทิวนะ
ไม่เล่นผมจำไม่ได้จริงๆ
เออมึงก็ตั้งใจฟังสิ
เดินหน้าคือเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าจะให้หยุดย่อเสียงเสียงดังนะครับ แล้วก็ดึงเชือกด้วย
แต่งตัวอะไรกัน เอาร่ม เอาร่ม เอาน้ำเย็นๆชื่นใจ หมายถึงน้ำเปล่าที่มันเย็นๆ